นะครับวันนี้ก็มาดูฮวงจุ้ยนะครับบ้านสองหลังเนี่ยเพื่อจะทำการรีโนเวทนะครับว่าสามารถเชื่อมหากันได้ไหมนะครับมุมองศาเนี่ยพอมาติดปุ๊บเนี่ยองศาของเขาเป็นเจ็บป่วยเลย
คือจะมีอะไรที่เจ็บปวดกันแย่
เจ็บป่วยการงานแย่ ใช่ แต่ถ้ามันเป็นเพียงแค่กันสาดลมพุ่งผ่านได้อย่างเงี้ย มีแสงลงบ้างก็ถือว่าจบปัญหากัน มันพุ่งมามันพุ่งตัดพลังงานเราได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำระแนงสูงๆอ่ะให้ยืนตรงนี้แล้วมองไม่เห็นให้มองไม่เห็น ให้เหมือนเรายืนแล้วมองไม่เห็นเสาอะไรเยอะขึ้นหน่อย
อ๋อโอเค
ให้มันพลังงานมันเลยหัวเราไป อันนี้ต้นอะไรนะ
ต้นแคนาค่ะมันมากับ
แคนา
โครงการ
โครงการเนาะ
ดีไหมคะ
ดี
หรือว่าให้เปลี่ยนต้น จะดีกว่านี้
เปลี่ยนเป็นล่ำซำก็ได้นะ
ล่ำซำเหรอคะ
มาล่ำซำมั่งมีอะไรเงี้ยต้นที่มันเพราะว่าตรงองศาเนี่ยเป็นองศารวยความร่ำรวยของเราพอดี
อ๋อ
ที่จริงต้องมีน้ำพุน้ำอะไรเงี้ยตรงเนี้ยจะดี ค้าขายดี มีคนเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะมีแนะนำต่อ ใช่ไหมถ้าเป็นอาชีพก็คือมีคนแนะนำต่อบอกต่อ สุขภาพก็ดีแต่คราวนี้ต้องระวังนิดนึงแค่นั้นเองแต่คราวนี้ก็ยังมีต้นไม้คอยช่วยบัง
อย่างนี้หนูควรจะปลูกต้นไม้สูงๆตรงนี้สักต้นไหมคะ
เฉียง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องปลูก เป็นธาตุไม้ ไฟมีกี่ดวง ไฟมีสองแล้ว ให้เพิ่มอีกสองดวงครับ
ของรวมที่จอดรถหรือยังคะ
ไม่รวมเฉพาะตรงนี้
ไม่รวมตรงนี้นะคะ
ขอเป็นกล่องไฟที่มันเป็นแบบสีเงินเงินอ่ะ เป็นเงินเงินแทนอาจจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะ
ค่ะ
ให้ช่างไฟมาเดินให้เป็นสีดวงเขาจะสะท้อน พลังที่ไม่ดีแต่เขาจะดึงดูดสิ่งดีๆมาหาเราง่ายขึ้น รีบแก้รีบรวยนะครับก็สิ่งหนึ่งที่ อวยพรเสมอก็คือโชคเนี่ยขึ้นอยู่กับเราเมื่อเรารู้แล้วรีบแก้เนาะครับ